เนี่ยกระจก คือเรื่องของเรื่องนั้นครับเพราะว่าเด็ก เด็กมันทำเร็วถึงพอเขาเอาข้องตุก ที่เขาบอกมาว่าจากกระจกจะมาคือของเขา
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ เอาไว้ให้เปลี่ยนเลยไหมอะคะ
มันเกิดอะไรขึ้นช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนิดนึง
ก็คือมีอ่าเด็กอะค่ะมาทุบกระจกประ กระจกประตูเนี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปลักขโมยของในในห้องค่ะ
ช่วย
มีคอมพิวเตอร์ถูกขโมยไปค่ะแล้วก็ อ่า ได้รับความเสียหายก็คือคอมพิวเตอร์หน้าจอแตกสามจอค่ะแล้วก็เอ่ออุปกรณ์เครื่อง แป้นพิมพ์ค่ะแล้วก็เมาส์ค่ะ
อืม วิธีการของของเด็กที่เข้ามาเนี่ยครับเขาเขาใช้วิธีการไหน
ก็คือเขาเอาอาจจะมีอุปกรณ์นะคะทุบกระจกแล้วก็เข้าไปด้านในแล้วพอสักพักแล้วเขาก็ ออกกลับมาค่ะเหมือนเหมือนเขาเหมือนเขารู้ว่าข้างในมีของ
อืม
แล้วเขาแล้วก็เข้าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มามาเปิดตู้แล้วก็มาขโมยของข้างด้านในค่ะ
ก็คือแล้วก็จะมีร่องรอยร่องรอยของเลือดนี่ก็คือ
เหมือนกับว่าโดนกระจกบาดอะค่ะ
อืมในส่วน
นี้ทรัพย์สินที่สูญหายไปนะคะก็คือทางผู้ก่อเหตุเขาได้นำมาคืนส่วนหนึ่งแล้วและอีกส่วนหนึ่งมันมีความเกิดความเสียหายค่ะ
อืม
ทางคดีตอนนี้เราได้แค่ทำบันทึกประจำวันไว้ค่ะแล้วก็รอตรวจสอบ ของเสียหายอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วยัง
ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วให้ความคืบหน้าอย่างไงบ้างครับตอนนี้
ก็คือตอนนี้รอเรียกสอบปากคำค่ะ
อือฮึ ครับในส่วนของทางเจ้าหน้าที่ ที่รับผิดชอบเนี่ยครับ จะมีแนวทางยังไงจะดำเนินการแบบไหนเนี่ย
ตอนนี้ก็คือตรวจสอบความเสียหายก่อนค่ะแล้วก็ถ้าจะดำเนินคดีแจ้งความก็คือจะไปที่สนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ดำเนินคดียังไม่ได้ยังไม่ได้จับตัวผู้ก่อเหตุไป
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะสามสามตัวนี้ที่โดนขโมยไปค่ะแล้วก็พอเราเอามา ใช้งานดูเสียหนึ่งตัวค่ะ ก็คือนี่คืออันนี้แป้นพิมพ์เสียหายค่ะ ก็ยังมีคราบเลือดติดอยู่ค่ะ ในในตู้ค่ะในตู้อุปกรณ์ทั้งหมด ก็คือเขาเอาตัวบันทึกภาพอะค่ะ ออก ก็แล้วก็โยนไปทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องสัญญาณสัญญาณ ไวไฟ เขาก็ดึงออกค่ะ เหมือนเขาพยายามจะดึงจอคอมพิวเตอร์ออกจาก ที่ล็อกไว้อะค่ะ ก็คือมันจะมีหลายชั้น
แล้วก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นตัวควบคุม
ใช่ค่ะ เป็นตัวควบคุมเครื่องทั้งหมดของที่นี่
มูลค่าความเสียหายนี่น่าจะประมาณสักเท่าไหร่ได้
ตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินราคา
จากกล้องวงจรปิดนี่ก็สามารถจับตัวคนร้ายไว้ได้ชัดเจน
จับได้ค่ะ จับจับได้หมดทั้งทั้งทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านในหมดเลยค่ะ
อืม
ติดใจเข้าหวาก็เข้า
ผู้ก่อเหตุเขาก่อเหตุเสร็จ ก็ผอก็จับได้แล้วก็ผอก็เอาของทุกชิ้นเนี่ยขึ้นรถแล้วก็พาไปที่บ้านเพื่อที่ไปบอกผมว่าลูกเขาได้มาก่อเหตุเอาทุบห้องกระจก แต่ผอก็ยินยินดีที่ว่าจะชดใช้ให้ทุกอย่างในแบบนั้นนะครับ
อืม
ไม่ว่าทางเรื่องการดีผอก็ยินยอมคือว่าต้มกาเที่ยให้ตรงนี้ผอก็ยินยอมครับ
อืม
พอลูกก็ติดยาเสพติดครับติดยาเสพติดไม่เป็นตัวของตัวเองครับครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ผู้ก่อเหตุก็คืออยู่ที่บ้านตำรวจไม่ได้พาไปไหนที่นอนรับอยู่ ครับ
อืม
ถูกมัดมือไว้ครับ ครับ
แต่ว่า
คือถ้าเกิดว่าผอเขาไม่ไม่มาบอกเราเองก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำ
อืม
อันนี้ผอก็ปล่อยเห็นของตกกินที่ลูกเอาไปผอก็เก็บเก็บของนั้นไว้แล้วก็เอามาหมอบให้แล้วก็มาบอกว่าลูกเขาเป็นคนทำครับ
แล้วพอจะทราบไหมครับว่า ผู้ก่อเหตุเขารู้ได้ไงว่าห้องนี้จะต้องมีทรัพย์สินที่มีมูลค่า
แต่ผู้ก่อเหตุบ้านก็อยู่ไกลๆนี่ครับเลยโรงเรียนไปประมาณห้าสิบเมตร
อืม
น่าจะว่าบางทีเด็กมันผ่านไปผ่านมาถูกวัน
อืม
เขาก็เห็น
อืม
เพราะว่าตรงนี้ว่าจะสร้างเสร็จจะใช้เวลาเป็นปีเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็เห็นซึ่งบางทีชาวบ้านอาจจะพูดเก้าก็ว่าเออนี่เป็นห้องคอมพิวเตอร์ได้เป็นเนี้ยครับ
อืม อืม และทีนี้ในส่วนของหลังจากนี้ครับจะมีมาตรการป้องกันยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นซ้ำอีก
ตามความเป็นผมนะผมว่าเป็นห้องกระจกปะเนียนมันมันหงายสำหรับการทุบผมว่าน่าจะมีปิดประตูแบบนี้ ปิดกระจกที่ครับ ก็มีตัวนี้คือทำทำให้ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าหมดเวลาการทำงานเร็วเราก็คือดึงประตูนี้ลงครับผม